ชื่อนรพัฒน์คุณาแรงเดชครับ ชื่อเล่นชื่อออโต้ครับ สอบติดโรงเรียนอ่ามหิดลเควิทแล้วก็เตรียมครับ ก็เริ่มเรียนกับครูป้อมตั้งแต่ช่วงป .ห้า ครับ เพราะว่าแม่ไปเห็นโบชัวที่ตึก ซี พี ครับ ก็เลยชวนสมัครเรียนครับ แล้วพอเรียนไปปุ๊บก็ ชอบสไตล์การสอนของครูป้อมครับ ก็เลยเรียนต่อมาครับ ครูป้อมก็ช่วยสอนในเรื่องต่างๆครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ครูป้อมจะสอนเกี่ยวกับความเป็นเหตุเป็นผลครับ บอกว่าอันนี้เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไรแบบนี้ครับ ก็มีการสอนให้คิดตามด้วยครับ ก็เลยรู้สึกชอบมาโดยตลอดครับ อยากให้มาเรียนกับครูป้อมเยอะนะครับ ครูป้อม สอนดีครับ สอนเข้าใจแล้วก็ใส่ใจเด็กด้วยครับ ก็อยากให้มาเรียนกันจริงๆครับ อยากขอบคุณครูป้อมครับที่ช่วย สอนผมมาตลอด แล้วก็สนับสนุนผมในทางด้านต่างๆครับ ทั้งพอร์ตแล้วก็เรื่องการเรียนก็ขอบคุณมากครับ